สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่สามนะครับสำหรับการเรียนซัมเมอร์ของพวกเรานะครับ สองคลิปแรก ก็ผ่านไปนะครับให้เราไปฝึกคลิปนี้ก็จะมาสอนพวกเรา เย็บแบบกลีบบัวนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้การเย็บนะครับเพราะว่าเราใช้ การ ติดกาวมากกว่านะครับเพราะว่าเราใช้วัสดุทดแทนของสดก็คือใบตองใช่ไหมฮะเราไม่ใช้เราออกไปหาซื้อไม่ได้ ฉะนั้นเราก็มาใช้กระดาษแทนนักเรียนตัดกระดาษนะครับประมาณ กว้างประมาณเซนครึ่ง นะฮะยาวประมาณสามเซน นะครับขนาดนี้นักเรียนสามารถขยับขยายได้นะครับจะเล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้แล้วแต่ แล้วก็จะมี แบบกลีบบัวที่เราตัดไว้นะครับฐานนี้ประมาณสองนิ้วสูงประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับแต่เป็นทรงกลีบบัวเนาะ แล้วก็จะมีแม็กมีไส้เหมือนเดิมนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครูจะใช้กระดาษ ไซส์ อันเนี้ยของเดิมก็คือ สองเอ่อสี่คูณสิบใช่ไหมครับแต่นี่ครูก็ตัดให้มันเล็กลงอันนี้แค่นิ้วครึ่งนะครับ พับตรงกลางม้วนเหมือนเดิมครับม้วนเหมือนสองคลิปแรกนะครับเป็นยอดแหลมๆก่อน นะครับม้วนเลยครับ จะม้วนแบบนี้ก็ได้นะครับม้วนแบบแบบนี้ก็ได้ นะครับหรือ หรือ จะพับ นะครับจะพับ อย่างนี้ก็ได้ครับ นะครับ ประมาณนี้พับอย่างนี้ก็ได้ครับพับกลีบเล็บครุฑนะครับก็ได้ เลือกเอานะครับ อย่างนี้ก็ได้ครับแล้วแต่เรา นะแล้วแต่เรานะนะครับเลือกเอา ทีนี้แต่ว่า ถ้าเราพับยอดแหลมอย่างนี้นะครับ ครูว่ามันจะดูเรียวสวยกว่านะครับ แล้วแต่เราเลือกนะแต่ว่าครูจะเลือกพับตัวนี้นะครับโดยใช้กระดาษแผ่นยาว นะครับ แต่ครูม้วนสองข้างนะลูกนะม้วนสองข้างนะครับ แบบนี้ลูก ม้วนเข้ามาก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ามาตั้งฉากอย่างนี้นะ มาตั้งฉากนะครับ ดูอีกครั้งครับลูก จับตรงกลาง พับเฉียงนะครับม้วนเข้ามาลูกม้วนเข้ามา ม้วนนะอย่าอย่าอย่าพับนะครับถ้าพับมันจะแบนมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่เรากดได้เบาๆลูก กลับหัวลูกกลับหัว ม้วนเข้าไปครับ หนึ่งม้วนเข้าไปครับ แล้วก็ขยับให้มันตรง นะครับขยับให้มันตรง แบบนี้นะครับเราตัดชายข้างล่างออกนิดนึงลูก เพราะถ้าไม่ตัดเนี่ยกระดาษมันจะ ยาวมันหนามากเดี๋ยวเย็บเม็กไม่ลง นะครับ เราก็ไปวางให้บนยอดนี้ครับ อย่างนี้นะครับ ใช้แม็กเย็บครับ อย่างนี้ครับ นะ จากนั้น เราก็ใช้กระดาษที่เราเตรียมไว้ พับ นะครับ พับลงไป พับครึ่งครับลูกพับครึ่ง พับครึ่งเลยครับ แบบนี้นะฮะ จับลงมาตรงกลางเลย หาตรงกลางเข้ามา แล้วกดลงไปลูก ให้กระดาษขอบนี้มันเท่ากัน นะครับ บีบเลยลูกกรีดได้เลยครับกรีดได้เลย ให้พอชิดนะครับ ให้พอชิด ให้ยอดเป็นมุมแหลมนะ ถ้าห่างกันแบบนี้ ห่างแบบนี้ ดูนะห่างแบบนี้ไม่สวยนะครับ ไม่สวยนะ ให้มันชิดกันเลยครับ เส้นกลางชิดกัน แล้วก็หุบพับทบเข้าหากันครับ นะครับ จากนั้นก็สวมตรงนี้ลูก สวมไปด้านข้างตรงนี้ครับ ให้ยอดแหลมได้โผล่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ แล้วเราก็พับตัวนี้เฉียงขึ้นข้าง นะครับ แม็กเย็บไว้ เย็บเฉียงเฉียงไว้นะครับ ประมาณนี้นะ อันต่อไปเหมือนเดิมครับ พับครึ่ง ดูนะครับ พับอย่างนี้นะ พับครึ่งก่อน นะครับ พับครึ่งนี้ก่อน ทบก็หากันครับ แล้วก็สวมทับเหมือนเดิมครับลูก สวมทับเข้าไป เราจะทำทั้งสองข้างพร้อมกันก็ได้ หรือทำทีละข้าง พยายามให้มันชิดกันนะครับ แล้วก็พับตรงนี้พับขึ้นด้านข้างเหมือนเดิม เวลาพับขึ้นด้านข้างนะครับ ปลายตรงนี้ไม่ให้ออกมาเยอะนะฮะ ไม่ออกมาอย่างนี้ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะ กดเข้าไปครับ ให้สันตรงนี้ กดติดสันแบบด้านในเลยลูก แล้วเฉียงขึ้นข้างครับ ให้รอยโค้งเนี่ยมันเรียงต่อกันลูก ดึงให้รอยโค้งมันเรียงต่อกัน นะครับ แล้วก็เย็บครับ เย็บเฉียงนิดหนึ่งนะครับ ระวังแม็กด้วยนะฮะ มันเพราะว่ากระดาษมันหนาบางทีมันเย็บไม่ค่อยลง ต่อนะครับ ทำแบบนี้ไปจน เต็มนะครับ ให้ถี่หน่อย นะครับ ให้ถี่หน่อย ระยะห่างเท่าๆกันนะครับ ระยะห่างเท่าๆกัน พักมาครับ เย็บครับ ทำไปเรื่อยๆครับ กดลงมาครับ ด้านหลังก็จะเรียบๆแบบนี้นะครับ กดเข้ามา กดให้เต็มติดสันเลยนะครับ แล้วก็พับเฉียงขึ้นข้างๆครับลูก ลงมาครับ แบบนี้นะฮะ กดให้แน่นเลยนะครับกดให้แน่น ระยะห่างเท่าๆกัน ถ้ากดไม่แน่นตรงนี้จะพองมากเกินไปเดี๋ยวมันติดกลีบไม่สวยนะครับ กดไปเลยครับ สามารถจะบีบนิดนึงได้นะครับให้สันตรงนี้กดติดกับกระดาษแบบข้างในนะครับลูกถ้าเราไม่กดให้ติดนะมันจะพองอ้าออกมาแล้วมันจะเย็บไม่ได้มันจะไม่สวยนะครับกดให้ติดเลยนะครับพับทบลงมาแล้วก็เย็บเม็ก กดเข้าไปครับกดก่อน บีบตรงนี้นิดนึง นะครับให้มันติดสันแล้วก็พับเฉียงขึ้นด้านข้างครับ มันจะค่อนข้างยากกว่า การใช้ใบตองนะฮะใบตองมันจะง่ายกว่าเยอะ แต่เราบอกไปหาใบตองไม่ได้ ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละครับหรือบ้านใครมีใบตองใบกล้วยนะครับเราก็สามารถจะนำมาทำได้นะฮะฉีกให้มีตัดให้มีขนาดตามที่ครูกำหนดนี่แหละหรือว่าตามที่เรา ต้องการนะครับ ตรงมามาผึ่งลมก่อนนะผึ่งลมไปสักครู่ให้มันนิ่มๆเวลาไม่งั้นเวลาพับเลยมันจะแตกนะครับกดเข้าไป ข้างบนตรงนี้ห้ามบีบนะครับห้ามบีบนะบีบแล้วมันจะไม่สวย ทำแบบนี้ครับไปเรื่อยๆ จนเต็มนะครับทีนี้ถามว่ากี่ชั้นกำหนดไม่ได้เพราะมันขึ้นอยู่กับว่าแบบของนักเรียนเนี่ยตัวแบบสามแบบกลีบบัวเราตัดขนาดเท่าของครูหรือเปล่า นะครับแล้วก็ความถี่ตรงนี้ครับ เราต้องการความถี่กี่ชั้น อันนี้กำหนดไม่ได้ห่างก็ไม่สวยนะลูกถ้าห่างมันก็ไม่สวย เดี๋ยวครูจะดูว่าของครูจะได้กี่ชั้นนะครับ ระยะห่างเท่าๆกัน กระดาษอย่าใช้กระดาษนิตยสารแบบมันนะครับลูกถ้าแบบมันเนี่ยมันจะเย็บยาก มันแข็ง อันนี้เขาเรียกนุ่งผ้านะครับนุ่งผ้า นุ่งขอบเนี่ยพยายามกดให้ชิดนะครับแม้มันจะอ้าขึ้นแบบนี้ลูกอ้าอย่างเงี้ย อ้าแบบเนี้ยซ้อนจะมีอ้าอ้าออกมันจะเป็นสามเหลี่ยมมันจะไม่สวยไม่เป็นกลีบบัวนะครับต้องกดให้ติดสันไปเลยนะครับเนี่ยตรงนี้ติดกระดาษไปเลย พับขึ้นข้างนิดนึง ไปครับ นี่เกินมานิดนึงเดี๋ยวก็ตัดออกได้นะครับนี่ไปก่อน อ่ะค้างนี้ไปก่อนนะครับค้างนี้ไปก่อนเดี๋ยวมาทำฝั่งนี้นะครับ พับเหมือนกันครับลูกเหมือนกันเลย อ่ะสวมอย่างนี้ครับ ปลายต้องส่วนที่ตรงนี้ ต้องเท่ากันนะฮะสูงเท่ากัน อ่ะแล้วก็พับขึ้นด้านข้าง ด้านซ้ายพับเฉียงไปทางซ้ายนะครับ อันนี้ทำแบบนี้ผิดนะครับลูกเพราะว่าไอ้ตัวหนีบเนี่ยมันจะไปกดตัวนี้แบนหมดนะครับ ส่วนอย่างนี้ครับ นี่อย่างนี้ ต้องเฉียงด้านข้างเข้าไปนะครับไม่งั้นกลีบเราแบนหมดไม่สวย อย่างนี้ครับไปครับกดเข้าไปครับกดให้ติดสันนี้ก่อนนะฮะกดให้ติดสันนี้ก่อนนะ กดเข้าไปครับให้แน่นแล้วก็ตลบขึ้นด้านข้างลูก อย่างนี้ แล้วก็สอดนี้เข้าไปครับกับห้อยหัว เข้าด้านนี้ครับ ที่ทำแบบนี้เพราะ ตัวตรงนี้เวลาหนีบเข้าไปเนี่ยตรงนี้มันไม่มีที่กั้นใช่ไหมครับมันจะไม่แบนแต่ถ้าเข้าอย่างนี้ปุ๊บ หนีบไปปุ๊บตรงนี้แบนหมดเลยครับตรงนี้แบนหมดไม่สวยนะ สวมเลยครับอันนี้ปลายนี้ไม่สวยนะครับเพราะว่ายอดมันยู่ ไม่สวยคลี่ออก ให้ดี นี่ต้องให้ชนกันแบบนี้ นะครับแล้วก็สวมเข้าไปครับ กดเลยครับกดเข้าไปเลย พับเข้ามา อย่าให้ตรงนี้แบนนะครับ กดที่ติดแน่นครับ พับเฉียงขึ้นมา สวมเข้าไปครับกดให้แน่นนะฮะกดให้ติดสันนี้เลยนะครับ แล้วก็พับเฉียงขึ้นด้านข้างครับ ฝั่งนี้ได้สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองชั้นฝั่งนี้ก็ต้องเป็นสิบสองชั้นนะครับ เป็นด้านข้างครับ ทำแบบนี้จนกว่าจะครบนะครับ ทำได้มาจนครบจำนวนชั้นตามที่ต้องการนะครับ แล้วกูก็เย็บแม็กตรงนี้ นะครับแต่นั้นเลยเห็นสังเกตขอบตรงนี้ไหมฮะมันเหลือใช่ไหมครับมันยาวออกมาแล้วก็ตัดออกลูกตัดออกนิดนึง ไส้แม็กหมด รอแป๊บนะ นับดูครับสอง สี่ หก แปด สิบอ่ะสิบสามชั้นอันนี้ก็ต้องสิบสามนะครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองอ่ะอีกชั้นหนึ่ง กดเข้าไปครับกดให้ติดสันเลยนะ แล้วก็พับขึ้นลูกพับเฉียงขึ้นมา เย็บไหมครับ ตัดส่วนเกินออกครับลูก ประมาณนี้นะครับ เราจะได้ประมาณนี้นะ ทีนี้ตรงกลางตรงกลางตรงนี้ทำอย่างอะไรนะครับ เนี่ยความสวยก็คือตรงนี้นะลูกนะสันต้องโค้งสวยเรียบไปกับสันแบบตรงนี้ต้องพองเรียงเป็นระเบียบนะครับฝั่งนี้เป็นระเบียบนะ นะครับ ตรงกลางตรงกลางวิธีพับอยู่ตรงกลางนะครับ โอเคดูอันนี้เสร็จแล้วหนึ่ง ข้างนอกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรอข้างในครับรอข้างในเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำข้างในกันครับ อันนี้แบบที่ครูตัดครูพับไว้แล้วบางส่วนนะครับ ที่พับไว้แล้วบางส่วน เพราะว่ามันต้องการปริมาณที่ค่อนข้างมากก็เลยทำไว้ล่วงหน้าก่อน นะครับกูทับพับเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวกูมาเลือกสีนะครับ อ่ะวิธีพับข้างในนะครับ วิธีพับข้างใน เราเรียกว่าพับเล็บครุฑนะฮะกลีบเล็บครุฑตัดขนาดเอ่อประมาณสัก หนึ่งนิ้ว หรือว่าเอ่อให้เล็กกว่านั้นนะครับถ้ากลีบตรงนี้แบบเราเล็กอ่ะเรากลีบมันต้องเล็กกลีบแบบคุณต้องเล็กนะครับถ้าแบบใหญ่กลีบก็ต้อง ใหญ่ตามนิดนึงตามความพอพอประมาณของเราอ่ะนะครับ ตัดกระดาษนะครับให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า พับเข้ามาเราเราจะแบ่งเป็นแบ่งครึ่งก่อนนะฮะแบ่งครึ่งก่อน แล้วก็พับเฉียงมาเป็นมุมแหลมมาสองครั้งเฉียงมาสี่สิบห้าองศาจากยอดกึ่งกลางนะลูกนะ จากยอดกึ่งกลางนะครับ อันนี้ใครที่เรียนม สาม ที่นี่มาที่โรงเรียนสันคุดมาก็จะ พับเล็บครุฑเป็นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรียนมาเข้าใหม่ไม่เป็นไรนะลูกหนูมาเรียนรู้ได้ลูกการพับกลีบเล็บครุฑคือตัดกระดาษ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็พับครึ่งนิดนึงให้เป็นรอยนะครับเราพับมุมแหลมออกมาหนึ่งมุมหนึ่งหนึ่งครั้งพับครั้งที่สองให้ตั้งฉากลูก ให้ตั้งฉากเลยกรีดได้ครับ นะครับอันนี้มันบังนะ อ่าลูก ฝั่งนี้ครับพับเข้ามาเป็นมุมแหลมครับลูกเหมือนเดิมขึ้นมาครึ่งหนึ่ง อีกข้างนี้นะครับเลยพับลงมา อีกครั้งนึงครับ ถ้าเกิดว่าแต่ละข้างนะครับทั้งสองข้างพับลงมาสองครั้งนะลูกนะ นะลูกนะดูใหม่นะ พับหนึ่งพับสองให้ตั้งฉากพับหนึ่งพับสองมาชนตั้งฉากกัน นะครับแบบนี้นะคะ อ่ะแต่แล้วก็เอาเล็บกดนี้ไว้ลูกพับเข้ามาจะพับข้างขวาก่อนซ้ายก่อนได้หมดลูก นะครับ พับเข้ามาครับ อย่าบีบให้แบนนะ อย่าบีบแบนนะครับเวลาพับมาปุ๊บเนี่ย จะเกิดเส้นขนานสองเส้นลูกก็คือเส้นนี้หนึ่งเส้นกับเส้นนี้หนึ่งเส้นสังเกตไหมครับ นิ้วกูอาจจะใหญ่นะเลยมองไม่ชัดอ่ะเดี๋ยวชี้ดูลูก พับมาปุ๊บเนี่ยจะเกิดเส้นขนานสองเส้นก็คือเส้นนี้หนึ่งเส้น และเส้นนี้หนึ่งเส้นนะครับขนานกันนะ ตรงนี้เราจะไม่บีบนะไม่บีบให้มันพองไว้จากนั้นก็พับอีกฝั่งหนึ่งครับ ให้มันปิดทับฝั่งนี้ ให้มันปิดทับฝั่งที่เรา เนี่ยไว้นะครับพับไปแล้ว นะครับแล้วก็ปลายที่รอยมันไขว้กันแบบตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ จะต้องตรงกับยอดแหลมข้างบนลูก และตรงเส้นกลางลงมานะครับชายนี้เลยได้ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเราตัดออกได้นะครับแล้วใช้แม็กเย็บครับ แม็กเย็บข้างล่างนะลูกนะ เย็บแบบนี้ครับ แบบนี้นะ ตรงนี้ตัดทิ้งนิดนึงลูกตัดออก อ่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะ นะครับเล็กๆนะอ้าว ดูอีกทีลูกดูอีกทีหนึ่ง อ่ะให้ดูสีขาวเนาะ จะได้เห็นชัดนิดหนึ่งอ่ะดูนะครับ ครึ่งก่อน นะครับ แล้วกึ่งกลางพับมาหนึ่งครั้ง พับมาสองครั้งให้ตั้งฉากเลยนะครับ กรีดครับ กระดาษสามารถกรีดได้ ต่อไปฝั่งนี้จะห้อยหัวก็ได้ลูกห้อยก็ได้นะเพื่อง่ายขึ้นอย่างนี้ก็ได้หรือ ไม่ห้อยก็ได้ทำอย่างนี้ลูกพับอย่างนี้เลย ครั้งที่สองให้ชนกัน นะครับให้ชนกันแบบนี้ เส้นตรงตรงกลางแบ่งครึ่งเลยให้สังเกตไหมครับมันจะได้สามเหลี่ยมทั้งหมด ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ หก หก หกภาพนะครับซ้อนกัน นะครับ จากนั้น เราก็พับปีกฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปก่อนถ้าหนูถนัดซ้ายส่วนมากจะคนถนัดซ้ายก็พับซ้ายก่อนคนพับถนัดขวาก็พับขวาก่อนหรือว่าแล้วแต่นะครับแต่ทุกกลีบต้องพับไปในทางเดียวกันถ้ากลีบที่หนึ่งนักเรียนเริ่มพับขวา กลีบต่อไปต้องพับเริ่มในการพับขวานะครับ พับเข้ามาลูกเวลาพับเข้ามาเนี่ยอย่ายกชายข้างล่างขึ้นบนอย่างนี้นะครับถ้ายกขึ้นบนแบบนี้ปุ๊บ ตรงนี้จะกว้างฐานจะแคบไม่ได้นะครับต้องเป็นทรงกระบอก นี่กดลงครับดึงลงมาข้างล่างลูก ดึงลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับ นะจะเกิดเส้นขนานนะครับถ้าพับขึ้นไปข้างบนอย่างนี้มันจะไม่มีเส้นขนานเห็นไหมครับ เนาะไม่ได้นะครับกดให้ลงข้างล่างลูก กลีบแต่ละกลีบต้องมีขนาดเท่ากันนะครับ ส่วนเกยไปเนี้ยให้มันเลยไปได้ไม่เป็นไรนะครับเย็บครับ ตรงนี้ก็ตัดออกนิดนึง ประมาณนี้นะครับ พับไปจนกว่าจะได้จำนวนตามที่ต้องการคือเต็มตรงนี้นะครับประมาณยี่สิบกลีบโดยประมาณนะครับ พับไปนะครับอ่าเดี๋ยวครูจะมาเลือกสีนะครับมาเลือกสีว่าครูจะเอาสีอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ต้องเลือกแล้วก็เลือกขนาดของกลีบแล้วมาตัดส่วนเกินออกนะครับ ครูจะใช้โทนสีฟ้าอยู่ข้างนอกไม่รู้จะพอไหมจะดูก่อน นะครับเลือกตัดแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้จนจนกว่าจะได้จำนวนตามต้องการ